จากเรื่องราวของ ประเด็นร้อนทีนี้เราไปอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องราวของนพพรวิเคราะห์นะครับ โอ้เดี๋ยวผมไปที่เรื่องนี้ก็แล้วกันครับเรื่องราวของการขยายประเด็นครับเพราะว่าเตรียมเรื่องนี้มาสองวันแล้วไม่ได้พูดครับ เรื่องราวของการขยายประเด็นนะครับเป็นเรื่องที่เหมือนอาถรรพ์ครับ พอเตรียมมาแล้วพอถึงเวลาก็ไม่ได้พูดทุกครั้งไปครับ เป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอแล้วนะครับ แต่ว่า มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง คือ เจ้าของบ้านนี่คือเป็นคนที่ เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงสุกรครับอยู่ที่สระบุรี และก็มีฐานะที่ร่ำรวยนะครับร่ำรวยมากแต่ว่าตอนหลังมานี่ก็เจอปัญหาเหมือนกันครอบครัวนะครับ และเขาก็ไปสร้าง บ้านอยู่ที่ทางด้านพัทยาชลบุรีนี่ครับ ในขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อด้วยนะครับหลายคนเคยไปมาแล้วก็บอกว่าสวยงามมากครับแต่ว่าเป็นการก่อสร้างที่ไปรุกที่ จะพูดง่ายว่ารุกที่สาธารณะนะครับมีการออกโฉนดมีการออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้อง นำไปสู่การฟ้องร้องกันและก็ศาลเองก็มีคำสั่งให้มีการรื้อถอน ทางด้านฝ่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็เอาคำสั่งศาลนี้มารื้อถอนแต่เจ้าของบ้านก็ไปร้องต่อศาลปกครองขอคุ้มครองครับ แล้วมาล่าสุดนี้ศาลปกครองสั่งคุ้มครองครับ ศาลปกครองระยองมีคำสั่งทุเลาการบังคับตามคำสั่งนายกเมืองพัทยาโดยให้ระงับการรื้อถอนอาคารบ้านสุขาวดีบางส่วนนะครับ เหตุคำสั่งรื้อถอนดังกล่าวอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ อ่านี่ครับ มีรายงานข่าวบอกว่าศาลปกครองระยองมีคำสั่งทุเลาการบังคับตามคำสั่งทางปกครองในคดีที่บริษัท Health Food International Thailand จำกัด ซึ่งเป็นเจ้าของอาคารบ้านสุขาวดีตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับได้ยื่นฟ้องเมืองพัทยาและก็นายกเมืองพัทยาและก็คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ในเขตเทศบาลเมืองพัทยากรณีที่ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าเสียหายจากการที่นายกเมืองพัทยามีคำสั่งตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จำนวน แปด ฉบับให้ระงับการก่อสร้างดัดแปลงหรือเคลื่อนย้ายอาคารห้ามใช้หรือเข้าไปในอาคารและก็ให้รื้อถอนอาคารบ้านสุขาวดีของผู้ฟ้องคดีจำนวน สาม อาคารได้แก่อาคาร A B และก็ C รวมทั้งป้ายโครงเหล็ก จึงขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งทั้ง แปด ฉบับ ซึ่งต่อมาเจ้าที่ของเมืองพัทยาได้ปิดประกาศแจ้งกำหนดการรื้อถอนและก็เร่งรัดให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนอาคาร A และก็ป้ายป้ายโครงเหล็ก อาคาร C ภายในเวลา สิบห้า วัน ผู้ฟ้องคดีจึงยื่นคำขอให้ศาลปกครองมีคำสั่งให้ทุเลาการบังคับตามคำสั่งของนายกเมืองพัทยานี้ที่ให้รื้อถอนอาคารดังกล่าว โดยศาลได้ออกตรวจสถานที่พิพาทและก็มีการไต่สวนคู่กรณีเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็ท้ายที่สุดครับศาลปกครองก็มีคำสั่งครับ ทุเลาให้ระงับการรื้อถอนอาคารบ้านสุขาวดีบางส่วน ระบุว่ามาตรา หกสิบหก พรบจัดตั้งศาลปกครองและก็วิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และข้อ เจ็ดสิบสาม วรรคสาม แห่งระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยพิธีเอ่อว่าด้วยวิธี พิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กำหนดหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขให้ศาลมีอำนาจออกคำสั่งทุเลาการบังคับตามคำสั่งของเอ่อตามคำสั่งทางปกครองที่พิพาทได้ ในกรณีที่คำสั่งทางปกครองเป็นเหตุ แห่งการฟ้องคดีนั้นน่าจะออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ การให้คำสั่งดังกล่าวมีผลบังคับใช้ต่อไปจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงที่ยากต่อการเยียวยาแก้ไขในภายหลังได้ และก็การทุเลาการบังคับนั้นจะไม่เป็นอุปสรรคแก่การบริหารงานของรัฐหรือแก่การให้บริการสาธารณะซึ่งศาลปกครองระยองพิเคราะห์แล้วเห็นว่าในส่วนของคำสั่งให้รื้อถอนอาคาร A ซึ่งเป็นเวทีการแสดงและก็ป้ายโครงเหล็กนั้น นายกเมืองพัทยาอ้างเหตุผลในคำสั่งว่าอาคารดังกล่าวตั้งอยู่บนที่สาธารณะซึ่งไม่มีเอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดิน โดยตามแบบรังวัดรวเก้าบันทึกว่าเป็นทะเลแต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ฟ้องคดีได้ยื่นคำขอออกโฉนดที่ดิน ที่งอกชายทะเล เป็นพื้นที่ที่ผู้ฟ้องคดีก่อสร้างอาคาร A และก็ป้ายโครงเหล็กนั้น ดังนั้นในการออกคำสั่งให้รื้อถอนอาคารด้วยเหตุผลว่าก่อสร้างบนที่สาธารณะนายกเมืองพัทยาจะต้องพิจารณาให้ได้ข้อยุติก่อนว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงซึ่งได้ออกซึ่งได้ขอออกโฉนดที่ดินมาแล้วหรือไม่ครับ หากที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นที่งอกไม่ใช่ที่สาธารณะนายกเมืองพัทยาย่อมไม่มีอำนาจออกคำสั่งให้รื้อถอนอาคารด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นการก่อสร้างบนที่สาธารณะได้ และก็การที่นายกเมืองพัทยายังมิได้พิจารณาพยานหลักฐานที่จำเป็นแก่การพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวอย่างเพียงพอตามมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง พรบวิธีปฏิบัติราชการปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงมีผลให้คำสั่งให้รื้อถอนอาคาร A และก็ป้ายโครงเหล็กน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยกฎหมาย อีกทั้งอาคาร A และก็ป้ายโครงเหล็กดังกล่าวมีมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทหากเจ้าที่ของเมืองพัทยาทำการรื้อถอนตามคำสั่งไปแล้ว แล้วต่อมาศาลวินิจฉัยว่าคำสั่งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ย่อมทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ผู้ฟ้องคดีที่ยากแก่การเยียวยาครับ แม้ว่านายกเมืองพัทยาจะอ้างว่าหากมีการรื้อถอนอาคารทั้งหมดแล้ว เมืองพัทยาเมืองพัทยาจะได้ปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นสวนสาธารณะ สถานที่ท่องเที่ยว และก็สถานที่ออกกำลังกายบนพื้นที่ผู้ฟ้องคดีก่อสร้างเป็นอาคาร A แต่ไม่ปรากฏว่าในขณะนี้ เมืองพัทยามีแผนงานและก็งบประมาณที่จะจัดทำโครงการดังกล่าว การทุเลาการบังคับตามคำสั่งรื้อถอนอาคารในส่วนนี้จึงไม่เป็นอุปสรรคต่อการบริหารงานของเมืองพัทยาแต่ประการใด จึงมีคำสั่งทุเลาการบังคับตามคำสั่งของนายกเมืองพัทยาที่ให้รื้อถอนอาคาร A และก็ป้ายโครงเหล็ก และก็คำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ยื่นตามคำสั่งในส่วนนี้ไว้เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นนะครับนี่คืออาคาร A และก็ป้ายโครงเหล็กนะครับ ส่วนคำสั่งให้รื้อถอนอาคาร C ซึ่งเป็นอาคารจัดเลี้ยงนั้นครับ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าอาคารดังกล่าวได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีระยะห่างจากแนวโขดหินริมทะเลเพียง ห้าจุดเจ็ดศูนย์ เมตรครับ และก็อาคารดังกล่าวตั้งอยู่ในระยะ ยี่สิบ เมตร จากแนวฝั่งทะเลซึ่งตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดเขตพื้นที่และก็มาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่อำเภอบางละมุงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งใช้บังคับอยู่นะครับในขณะที่ทำการก่อสร้างอาคารกำหนด ให้พื้นที่วัดจากแนวชายฝั่งเข้าไปในแผ่นดินเป็นระยะ ยี่สิบ เมตร ห้ามก่อสร้างหรือว่าดัดแปลงอาคารใดๆเว้นแต่อาคารที่เป็นองค์ประกอบของระบบสาธารณูปโภคอาคารของส่วนราชการเพื่อรักษาความปลอดภัยเพื่ออำนวยความสะดวกหรือ เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวและก็โครงสร้างเสาสัญญาณเตือนภัยเมื่ออาคารของผู้ฟ้องคดีเป็นอาคารเพื่อใช้ในกิจการของผู้ฟ้องคดีจึงไม่เข้าข่ายยกเว้นและก็ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะอนุญาตให้ก่อสร้างได้ในระยะ ยี่สิบ เมตรในชั้นนี้จึงยังไม่ปรากฏว่าคำสั่งของนายกเมืองพัทยาที่ให้รื้อถอนอาคาร C และก็คำวินิจฉัยอุทธรณ์ในส่วนนี้น่าจะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงมีคำสั่ง ยกคำขอทุเลา การบังคับตามคำสั่งของนายกเมืองพัทยาให้รื้อถอนอาคาร C และก็คำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ยื่นตามคำสั่งให้รื้อถอนอาคาร C ดังกล่าวครับ มีอาคาร A B และก็ C นะครับตอนนี้ศาลให้ทุเลาอยู่สองอาคารคือ A กับ C ส่วน B นั้นดูเหมือนว่า ศาลไม่ได้กล่าวถึงก็แสดงว่าสามารถที่จะรื้อถอนได้ครับแต่ว่า A กับ C นี่คือขอให้ทุเลาไว้ก่อนครับจนกว่าจะมีคำสั่งศาลที่ชัดเจนครับ นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับคดีนี้ยืดเยื้อมายาวนานมากครับ เพราะว่าเจ้า เพราะว่าบ้านราชาวดีนี้เป็นบ้านเอ่อบ้านสุขาวดีนี่ครับเป็นบ้านที่มีอาคารสวยงามนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญด้วยและก็พูดง่ายๆว่าเจ้าของนี่ก็คือ อดีตนี่คือเป็นมหาเศรษฐีของเมืองไทยเรานะครับแต่ว่าตอนหลังนี่ก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาภายในครอบครัวจากคำบอกเล่าของคนในพื้นที่นะครับมีปัญหาของครอบครัวมีความเนื่องจากว่า ถ้าเผื่อเอ่ยชื่อไปนี่ทุกคนจะรู้เลยครับว่าเจ้าของนี่คือใครครับพอเอ่ยชื่อไปนะฮะเป็นคนที่มีกิจการเกี่ยวกับการ ทางด้านการเลี้ยงสัตว์ส่งออกนี่แหละครับผมนะฮะ อ่ะต้องติดตามต่อไปว่าผลสุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไรครับ แต่ว่านะครับถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายฟังคดีความแล้วหน้ามืดตาลายจะขึ้นศาลก็หน้ามืดตาลายครับแนะนำใช้น้ำมันเหลืองตราต้นโพครับของแท้จากตราสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยา นี่คือสูตรต้นตำรับนะครับของน้ำมันเหลืองทั่วประเทศ สมทวินอังกี้ตราต้นโพนะครับ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแลสามารถซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินครับ ส่วน Easy ทีนี้ครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้า อัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสอสยนต์ด้านข้างทุกสีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ ซี วี เอ็น ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็เรือนทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับเช้านี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการครับสวัสดีครับ